ค่ะสวัสดีเช้าวันพุธที่ 11 มีนานะคะ วันนี้เรามาขุดมันเทศกัน พอดีรถไถเขาจะไป ไถที่อื่นไม่มีเวลาวันนี้ตอนนี้ก็เกือบจะ7 โมงแล้วเขาก็แวะมาไถให้ก่อน อันนี้มัน นี่นะคะกำลังสวยเลย แมวหาสวยๆโชว์ลูกค้าหน่อยสิเนี่ยค่ะ หนึ่งหัวพอดีแมวแวะมาธุระแถวนี้ก็เลย มาชมผลงานหน่อย
เยี่ยมเยียน
เยี่ยมเยียน เนี่ยค่ะ สวยๆเลย
หัวใหญ่ดีนะเนี่ย
หัวใหญ่ เนี่ยค่ะ สองอันนี้สองเถานะคะ เราใช้รถไถขุดมันจะสะดวกมากกว่าค่ะ ถ้าเกิดขุดมือก็เอาไม่เสร็จหรอกแมวไม่มีแรง
รับจ้างหลายวันแล้วหมดแรง
<laughs> หลายวันแล้วแมวหมดแรงแมวบอก
หมดแรง
เนี่ยค่ะ
มันหัวมันยาว
ยาวๆตรงไหนดินสวยๆนะดูค่ะโอ้สวยสวยสวย อันนี้ประมาณ85 วันแล้วค่ะ รุ่นนี้ ประมาณ85 วัน ก็กำลังดีเลยค่ะ เนื้อในก็กำลังอร่อยเลย อายุมันกำลังได้พอดีเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อย่างน้อยต้องมี5-6 หัวต่อหนึ่งเถาอะค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ที่เหลือจากวันนั้นนะคะ เหลืออีก10 ร่องค่ะ นับได้แล้ว10 ร่องก็เนี่ยค่ะ เนาะสะดวกนะคะ ถ้าใช้รถไถขุด เนี่ยค่ะ โอ้ดูนี่สิ โอ้ เยอะแยะเลยอันนี้ดูดิพวงหนึ่งเบลอเบล่าเลย
ไปได้หนูไปเอาต้นไม้ลงมา
จ้าจ้า แมวแวะมาดูเฉยๆนึกว่ารถไถไม่มาเดี๋ยวไม่มีงานทำ เนี่ยค่ะ สวยๆเลย อย่างน้อยก็4 หัวค่ะหนึ่งเถา สวยงามมาก ใช้รถไถมันจะสะดวกอะนะคะ มองไปจะเห็นมันแดงๆเลยค่ะนั่นน่ะ หัวมันแดงๆเลย ปึ๊บ อายุกำลังดีเลยค่ะ85 วันนี้กำลังสวยงาม อู้ขาด ปึ๊ด พามาดูทางนี้นะคะ ฟึบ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  พี่เบนไปวิ่งเสร็จพี่เบนก็มาดูเขาไถอะค่ะ ได้ออกกำลังกายตอนเช้าก็สดชื่นทำงาน มีแรงทั้งวัน ก็ มา สวยๆเลย ขอบคุณค่ะ